สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง9 Berry CT ครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับเพราะว่าคลิปล่าสุดของผมนะครับก็ เมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับนานมากนะครับบอกเลยว่าปิดเทอมนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับจนตอนนี้เนี่ยจะเปิดเทอมแล้วนะครับเปิดของผมเปิดวันที่9นะแต่ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะเปิดวันที่17แหละ ก็ก่อนเปิดเทอมมาลงสักคลิปหนึ่งนะครับคุ้มไหมเนี่ยไอ้สัส คุ้มไหมเนี่ย3 เดือนนะฮะลงทีนะครับช่องเรานี่มันสุดยอดไปเลยนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์นะอาจจะยังไม่ได้แบบรีวิวของใหญ่ๆ สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เห็นไหมJurassic World Dominion นะครับ ก็ของเล่นได้ออกมาวางขายแล้วนะครับทั่วประเทศนะครับก็ไปหาซื้อได้นะครับตามห้างอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตาม ออนไลน์น่าจะมีแล้วนะครับเป็นแบบเพจ Official อะไรประมาณนี้ นะครับที่วังเด็กหรือว่าแบบ Mattel Official อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นเจ้าตัวซองสุ่มนะครับเป็นไม่ใช่ซองดิมันจะเป็นกล่องแล้วนะครับเมื่อก่อนเป็นซองนะแต่นี้เป็นกล่อง นะครับซึ่งมันจะทำให้เรายากขึ้นนะครับว่าเราเนี่ยจะได้ตัวไหนนะครับมันจะเดายากขึ้นเราจะไม่สามารถคลำได้นะครับหรือแบบอาจจะแบบจากน้ำหนักก็ได้แต่ผมว่า ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะแยกแบบพวกน้ำหนักอะไรได้ไหมนะครับแบบบางกล่องจะได้2ตัวด้วยนะครับเห็นปะ ใช่ อันนี้มันก็เข้าแบบสำหรับเฟสของ Jurassic World Dominion แล้วเนาะก็เดือนหน้าก็ฉายแล้วนะครับ ก็จะมีเดือนหน้าจะมีคลิปไป เป็น vlog นะครับเป็นไปเที่ยวกับ ไปดูหนังนะครับกับพี่แอลนะครับช่องแอลคุงดูบาร์คอนเตอร์นะครับหรือจะดูอีกทีว่าจะมีช่องNPK ไหมนะครับ MK Plus นะครับหรือช่องของพี่น็อตนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพูดไปแกะไปแล้วกันนะครับ ก็มันจะเดายากขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าคุณมีโค้ดเนี่ยมันจะมีโค้ดเดี๋ยวผมบอกก่อนเลยมันจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับผม D02A D0345678 50 อะไรของมัน ก็ โค้ดนะครับก็ถ้าเรามีโค้ดเนี่ยทุกอย่างมันจะง่ายมากเลยนะครับคือแบบเราอยากได้ตัวไหนใช่ไหมเราไม่ต้องคำหรือว่าเราไม่ต้องแบบวัดขนาดหรือว่าแบบน้ำหนักเลยนะครับคือ เนี่ยเราจะ ได้ไปเลยนะครับ ตัวที่อยากได้นะสมมุติอยากได้ทีเล็กโค้ด D01A อะไรเงี้ย กู spoil ป่าวะ ที่จริงมีนะ แต่ก็โค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับ หรือคลิป PL ก็มีนะครับ ตัวนี้ผมเป็นเลือกเป็น D02A นะครับผม เรามาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร เจเดโอ้ย ล่วง เปิดดีๆไม่ได้เลย อ่ะ นี่นะครับผม ก็จะเป็นตัวมาใหม่ของในภาคนี้เลยนะครับ giganotosaurus giganosaurus นะครับ ในกล่องมีเจ้าตัวนี้นะครับผม มันดูไม่ว้าวเลยวะ ใช้โค้ดแน่เลย ขอบคุณพี่แอลเลยครับ ให้โค้ดมานะครับ ไปดูคลิปเขาก็ได้นะฮะ อ่ะ ก็นี่นะครับ จะข้างในจะเป็นใบนะครับ Jurassic World Dominion สวยนะ สวย รถใครวะ ก็อันนี้ก็จะเป็นมีแบบเป็นแบบติ๊กด้วยนะครับ ว่าเราได้ตัวไหนแล้วนะครับ เราก็ได้ giganotosaurus นะครับ เราได้ตัวนี้มาครับ เราก็แบบติ๊กติ๊กไปแบบคนแบบอยากสะสมให้ครบใช่ไหมเราก็ติ๊กไปว่าเราได้ตัวไหนแล้วนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นลายของมินินะครับ นี่ครับ Jurassic World Dominion Minis มินิ อ่ะ ก็แล้วมาดูตัวกันเลยครับผม ก็จะมีแค่เป็นกล่องอย่างนี้นะครับ เขาเล่นใหญ่อยู่นะ อันนี้ก็ราคา 250 บาทนะครับ แต่ถ้าคุณไปซื้อในเซ็นทรัลนะครับหรือซื้อเซ็นทรัลตามห้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะมีลด 15% นะครับ หรือว่าแบบพวกวังเด็กแกลเลอเรียอะไรพวกนี้อันนั้นมันจะ 20% นะครับ แต่ผมถ้าใครไปวังเด็กแกลเลอเรียไม่ได้นะก็มาที่เซ็นทรัลดีกว่านะครับทอยอาร์ตก็มีนะครับโรบินสันก็มีนะครับร้านของเล่นในห้างก็มีนะครับ ก็ไปหาจับจองกันได้นะครับ ตามโค้ดนะ ตามโค้ดนะฮะ ถ้าแบบอยากได้ตัวที่อยากได้จริงๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นจิกาโนนะครับ มันเรียกจิกาโนหรือไจแกโนวะ แต่ตอนเด็กที่ผมเรียกมาผมเรียกใจแกโนนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าวัสดุมันจะไม่เหมือนรุ่นก่อนนะครับ มันจะไม่เหมือนซองสุ่มรุ่นก่อนนะครับ แต่อันนี้เป็นกล่องสุ่มนะครับ What the fuck มันจะไม่เหมือนรุ่นก่อนนะครับ รุ่นเล็กกูเรียกว่ารุ่นเล็กแล้วกันนะ ก็รุ่นนี้เนี่ย มันจะเป็นยางทั้งตัวเลยนะครับ เป็นยางนิ่มๆเลยนะครับ มันอาจจะมีเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดแข็งบ้าง แต่มันจะนิ่ม มันจะนิ่มกว่ารุ่นก่อนเนี่ย เท้าก็เป็นแบบ <laughs> อะไรวะเนี่ย เป็นยางนะครับ หัวก็เป็นยาง หางก็เป็นยาง คือมันเป็นยางที่ ไม่แข็งนะครับ ใช่ เดี๋ยวผมลองนี่ เอามาเทียบกับตัวเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ไทเซราทอปนะครับ ก็ เนี่ย ตรงอันนี้เนี่ย ถ้าใครเก็บไอ้พวกตัวเล็กๆด้วยเนี่ย ก็จะรู้นะครับว่าตรงนี้มันเป็นแข็งๆนะครับ เนี่ยแข็งๆ เนี่ยแข็งๆเลยนะครับ แข็งๆ แต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นยางแบบ มันจะเป็นยางนิ่มนะครับ รู้สึกแบบผมว่านะไอตัวเก่าเนี่ย ผมว่าดูคุณภาพดีกว่าไอตัวนี้ นะครับ เพราะว่าแบบ อันนี้ยางมันแข็งกว่าเนาะ ผมรู้สึกแบบมันดูปลอดภัยเซฟกว่าอันนี้แบบยางมันแบบ เนี่ยมันแหกขาอะไรได้เนี่ย แต่อันนี้รุ่นนี้แหกไม่ได้นะครับ แหกได้ตีดหนึ่งเลย แหกได้ตีดหนึ่งเนี่ย เห็นปะ แต่อันนี้นะครับ ก็อ้าปากได้เนาะ เพราะมันเป็นตัวใหญ่นะครับ นี่อ้าปากได้ นะครับ เนี่ย อ้าปากได้ถึงนี่เลยนะครับ อันนี้มันปกติใช่ไหม มันถอดได้ไหมเนี่ย อุ้ย ถอดได้เหรอ เฮีย เอาให้มันอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันถอดจริงแล้วมันเอาเข้าไม่ได้ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานเล็กเนาะ งานเล็กเนี่ยมันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นแบบงานชิ้นเล็กไงแบบ เอาไว้ให้เด็กเล่นอะไรประมาณนี้เนี่ย นี่ของสะสมเล็กๆนะครับผม แต่ผมถือว่าดีนะ เนี่ย อันนี้ก็ พวกตัวเล็กมันจะไม่มีโค้ดใต้เท้านะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ ใช่ เพราะว่าเขาไม่ทำมา มือนะครับ ก็เป็นยาง เท้าเป็นยาง หัวก็เป็นยางครับผม เนี่ย หัว เนี่ย อ่ะ แล้วก็หางก็เป็นยางครับผม ตรงนี้เนี่ย ตรงตัวมันจะแข็งกว่าเพื่อนนะครับ เนี่ย เห็นปะ มันจะแข็งนะครับ ตรงนี้มันจะโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับ ขาก็แม่งขาบิดเลยนะครับ ก็มันจะแข็งกว่าจุดอื่นนะ ซึ่งอันนี้เรามารีวิวแค่กล่องเดียวนะครับ เพราะว่าผมมีงบแค่นี้ไง <laughs> ง่ายดิ ก็คือผมก็เก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์อะเนาะ ก็ ถ้าผมเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ได้แล้ว ผมอาจจะแบบซื้อของโดมิเนียนแบบลายใหม่มารีวิวกัน นะครับ ผมก็อาจจะเป็นเดือนหน้าเลยเนาะ แต่ ช่วงนี้ผมก็ อุ้ย ช่วงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีอะเนาะ ก็ อ่ะ โต๊ะผมเปลี่ยนไปด้วยเห็นปะ เนี่ย มันก็จะมี ผมเริ่มตามเก็บ ไอ้พวกหนังสือการ์ตูนนะครับ แบบงงมังงะ มีโมเดล นู่นนี่นั่น นะครับ ก็ใครสายอนิเมะก็น่าจะรู้นะครับว่าเรื่องอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ผมว่ามีแค่นี้กันดีกว่านะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เสนอมาในใต้คอมเมนต์นี้ได้ นะครับผมทอยจะเข้ามาทำไมเรื่อง ไม่ยังไม่ถึงคิวนายอ่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ
Hello there.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับผมก็จะสรรหามานะครับ แบบ อยากให้พี่ทำอะไรอะเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ ช่วงนี้พี่ก็เงินช็อตอะเนาะ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
Baby, what's up?